สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับ รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการ จัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรม หรือว่า TAI นะครับ อย่าลืมเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ กด subscribe หรือติดตามไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆเนี่ยท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ โดยจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ กรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับ เพราะว่า เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ ซึ่งสำคัญอย่างไรเนี่ยจะเป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกัน แต่ว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการพิจารณาขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับ อาจจะมีหลายๆประเด็นแล้วก็หลายๆแง่มุมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแบ่งในการพูดคุยเนี่ยเป็นส่วนๆไปนะครับ โดยเริ่มจากในตอนแรกสุดนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของความสำคัญของปัญหาในการวินิจฉัยขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการเสียก่อนนะครับ ว่าความสำคัญของปัญหานี้เนี่ยมันมีแง่มุมอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงข้อพิจารณาในการที่จะไปวินิจฉัยหรือว่าทำการพิจารณาเกี่ยวกับประเด็นปัญหาเนี่ยนะครับ ก็จะได้ไล่เรียงเป็นลำดับไปนะครับ สำหรับ ประการแรกในเรื่องของความสำความสำคัญของการที่เราต้องมาดูกันนะครับ เรื่องของกรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปดูตัวกฎหมายนะครับ ในเรื่องของการเพิกถอนคำชี้ขาด หรือว่าการบังคับตามคำชี้ขาดเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าการที่คณะอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทไปอยู่ ภายในกรอบหรืออยู่นอกขอบเขตของอำนาจที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นเหตุที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ ที่ศาลเนี่ยอาจจะใช้เป็นเหตุในการเพิกถอนคำชี้ขาดได้นะครับ ตามที่มาตรา สี่สิบ กำหนดไว้นะครับ หรืออาจจะเป็นเหตุในการที่จะปฏิเสธการบังคับตามคำชี้ขาดได้เช่นกันนะครับ ตามที่มาตรา สี่สิบสาม กำหนดไว้ ซึ่งตรงนี้แหละครับว่า เอ่อ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ไม่ว่าจะเป็นคณะอนุญาโตตุลาการหรือว่าคู่ความเองนะครับ ก็คงจะต้องตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญไว้ด้วย เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่กระทำกระบวนพิจารณาไปจนกระทั่งสุดท้ายมีการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทไป และปรากฏว่า ประเด็นหรือว่าเรื่องที่มีการวินิจฉัยชี้ขาดไปเนี่ย เกินกรอบ หรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียตามมาที่จะเป็นเหตุทำให้คำชี้ขาดนั้นเนี่ยถูกเพิกถอนไปได้หรือว่าถูกปฏิเสธการบังคับไปได้นะครับ <coughs> คราวนี้ ในเรื่องของ การพิจารณากรอบหรือขอบอำนาจตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย แน่นอนแล้วครับว่า อย่างที่เราทราบกัน กระบวนการอนุญาโตตุลาการรวมถึงการที่เอา วิธีการอนุญาโตตุลาการไปใช้ในการระงับข้อพิพาท ในสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โครงการใดโครงการหนึ่งหรือว่าข้อพิพาทเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดมาจาก ความตกลงของคู่พิพาท ที่อาจจะแสดงออกผ่านทางสัญญาอนุญาโตตุลาการที่ทำขึ้นถูกไหมฮะงั้นตัวสัญญาตรงนี้แหละครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะบอก กรอบเรื่องของขอบเขตอำนาจที่สำคัญว่า ตัวคู่พิพาทเนี่ยเขาตกลงให้คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยวินิจฉัยชี้ขาดในข้อพิพาทเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับว่า เรื่องไหนที่เขาตกลงกันโดยชัดแจ้งก็อยู่ในกรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันตรงนี้แหละครับ การที่ คู่พิพาทเขาตกลงให้ใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการกับข้อพิพาท ในลักษณะใดหรือเรื่องประเภทใดบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบ่งแยก ระหว่างอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการกับอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลถูกไหมฮะเพราะว่าเราอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่มันเกิดข้อพิพาทเกิดปัญหาขึ้นมา แน่นอนว่าโดยปกติแล้ว คู่พิพาทเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะเสนอคำฟ้องต่อศาลได้ถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตกลงกันไว้โดยเฉพาะ ไม่ใช้วิธีการทางศาลในการระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นแต่ต้องการจะใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมาระงับข้อพิพาทเหล่านั้นแทนนะครับก็ถึงมาตกลงเป็นข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้นในความสำคัญของปัญหาตรงนี้นะครับ ที่มีความสำคัญประการหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่ตีกรอบ แบ่งแยก เขตอำนาจกันนะครับระหว่างว่าข้อพิพาทส่วนไหนเนี่ย ที่คณะอนุญาโตตุลาการอาจจะวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทไปได้ แต่ว่าขณะเดียวกันสิ่งที่มันตามมาก็คือว่า ข้อพิพาทอะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่นอกกรอบหรือขอบเขตอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการ ก็จะเท่ากับว่า เป็นข้อพิพาทที่อยู่ในอำนาจของศาลด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีข้อปัญหาข้อขัดข้องเกิดขึ้นมาในส่วนเรื่องพวกนั้นนะครับ สิ่งที่คู่พิพาทหรือคู่ความจะทำได้ก็คือว่าต้องไปฟ้องร้องเป็นคดีต่อศาล เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับถึงเป็นที่มาของความสำคัญของปัญหาเรื่องกรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการตรงนี้นะครับว่า เอ่อมันจะเป็นตัวที่บอกว่าข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะไปสู่เวทีไหนที่ใช้ในการระงับนะครับ จริงๆแล้วเวลาที่คู่พิพาทเขา ตกลงทำสัญญาอนุญาโตตุลาการเนี่ย ในความพยายามส่วนหนึ่งนะครับที่เวลามีการยกร่างข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการ เขาก็มองเห็นปัญหาเรื่องของการตีความการพิจารณาเรื่องของกรอบและก็ขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการไว้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งหรือหลายครั้งเนี่ย เราก็จะเห็นจากตัวเนื้อความ ของข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการ ที่พยายามจะ มองไปในอนาคตล่วงหน้าแล้วก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นโดยพยายามที่จะ define หรือว่ากำหนดนิยามกำหนดกรอบขอบเขตของสัญญาอนุญาโตตุลาการ ซึ่งโดยผลพวงที่มันตามมาคือเป็นการกำหนดกรอบหรือขอบหน้าของคณะอนุญาโตตุลาการไว้ด้วยนะครับให้มีความชัดเจนแล้วก็ป้องกันปัญหาหลายๆประการที่อาจจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าสัญญาอนุญาโตตุลาการเหล่านี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อสัญญาข้อหนึ่งในสัญญาหลัก ก็อาจจะกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับว่าถ้ามีปัญหาแม้กระทั่งเรื่องของความสมบูรณ์ของสัญญาหลักหรือสัญญาอนุญาโตตุลาการก็แล้วแต่นะครับ รวมถึงแม้กระทั่งกรณีที่มีการเลิกสัญญาไปเนี่ยนะครับก็ให้ถือเป็นข้อพิพาทที่อาจจะมอบให้คณะอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะพยายามป้องกันปัญหาเหล่านี้นะครับว่า จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงหรือมีปัญหากันว่าถ้าเมื่อสัญญาเลิกกันแล้วหรือมีปัญหาแม้กระทั่งว่าตัวสัญญานั้นเนี่ยมันสมบูรณ์ใช้บังคับได้หรือเปล่าเนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นข้อพิพาท หรือปัญหาส่วนหนึ่งที่จะต้องให้คณะอนุญาโตตุลาการเป็นคนวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทไปด้วยนะครับ เพียงแต่ ก็แน่นอนแหละครับว่า แม้ว่าจะมีการกำหนดไว้ใน สัญญาอนุญาโตตุลาการนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งหลายๆกรณีเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยนะครับว่าสัญญาก็ไม่อาจจะคาดหมายถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงเกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับว่า ในบางเรื่องหรือบางคดีเนี่ยคณะอนุญาโตตุลาการจะมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทเรื่องนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ คราวนี้ในประเด็นปัญหาตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดท่านจำได้เนี่ย เราเคยพูดเรื่องของ เอ่อการที่คู่พิพาทเขาไปฟ้องคดีที่ศาล โดยที่มีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการอยู่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีสิทธิ์ขอให้ศาลเนี่ยจำหน่ายคดีตามมาตรา สิบสี่ ของพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้นะครับจริงๆแล้ว ท่านพิจารณาดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์แล้วก็เกี่ยวโยงกันถูกไหมฮะเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่จะดูว่า ไอ้ข้อพิพาทหรือคดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะดำเนินการต่อไปที่ศาล หรือว่าควรให้ข้อพิพาทเรื่องนั้นเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวโยงกับเรื่องที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ครับว่า คดีความหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นมันอยู่ในกรอบอำนาจของใคร ระหว่างอำนาจของศาลหรือว่าอำนาจของอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันครับ ในปัญหาตรงนี้ ที่เชื่อมโยงกับมาตรา สิบสี่ เนี่ยก็ขออนุญาตทำความเข้าใจให้มัน ละเอียดแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับว่า แม้ว่าจะมันเป็นปัญหาที่เชื่อมโยง และก็เกี่ยวโยงกันเนี่ยนะครับ แต่ว่ากรอบหรือขอบเขตรวมถึงหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณา ทั้งของศาลเองกับของอนุญาโตตุลาการเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าแม้ว่าจะมีการฟ้องคดีที่ศาลและก็ศาลต้องพิจารณาว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ศาลมีอำนาจที่จะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปหรือไม่หรือว่าควรจะส่งไปให้คณะอนุญาโตตุลาการเป็นคนวินิจฉัยชี้ขาด แต่การพิจารณาของศาลตรงนี้นะครับ คงเป็นการพิจารณาเพียง ในหลักการเบื้องต้นว่ามันมีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่ผูกพัน ไม่ตกเป็นโมฆะหรือไม่สมบูรณ์ไปหรือเปล่า ระหว่างคู่ความที่เป็นโจทก์หรือจำเลยที่มาฟ้องคดีที่ศาลนะครับ ถ้าเกิดได้ความว่ามันมีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการอยู่นะครับศาลก็ถึงจะจำหน่ายคดี แต่ว่าถ้า ไม่ปรากฏว่ามีข้อสัญญาที่สมบูรณ์หรือผูกพันอยู่นะครับอันนี้ศาลก็จะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไป แต่การพิจารณาของศาลตรงนี้นะครับยังไม่ลงลึก ไปถึงขนาดว่าไอ้ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะครับ อยู่ในกรอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการตามข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการหรือไม่นะครับ เพราะว่าในหลายครั้งมันเป็นเรื่องรายละเอียดที่ต้องไปดู กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่เมื่อศาลส่งกลับมาที่คณะอนุญาโตตุลาการแล้วเนี่ย ตัวคณะอนุญาโตตุลาการจะเป็นคนวินิจฉัยชี้ขาด ในชั้นแรกสุดนะครับว่า คณะอนุญาโตตุลาการมีอำนาจที่จะวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทในเรื่องนั้นๆเนี่ยหรือไม่นะครับ ซึ่งการพิจารณาของศาลตามมาตรา สิบสี่ เนี่ยจะยังไม่ได้ลงลึกไปถึงประเด็นพวกนี้นะครับว่าประเด็นข้อพิพาทหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในกรอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการหรือไม่เพราะว่าอันนั้นเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องที่มาตรา ยี่สิบสี่ ของพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยกำหนดไว้โดยเฉพาะนะครับว่าให้เป็นอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการที่จะวินิจฉัยชี้ขาดขอบอำนาจของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมันเป็นเรื่องของความ เชื่อมโยงแล้วก็สัมพันธ์กันนะครับแม้ว่าทั้งสองมาตราเนี่ย คือมาตรา สิบสี่ กับมาตรา ยี่สิบสี่ จะเป็นเรื่องของความพยายามที่จะพิจารณาแบ่งแยกกันระหว่างอำนาจของศาลกับอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการ แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันมีข้อแตกต่างที่ ทับซ้อนกันอยู่นะครับเพราะอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่ การพิจารณาตามมาตรา สิบสี่ เนี่ยมันเน้นหนักไปเรื่องของการที่จะดูว่ามีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการอยู่หรือไม่นะครับแต่ถ้ามีแล้วนะครับไอ้ข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันอยู่ในกรอบของอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการจริงๆหรือไม่เนี่ย อันนั้นจะเป็น หน้าที่ ของคณะอนุญาโตตุลาการที่ต้อง วินิจฉัยชี้ขาดเองตามมาตรา ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ แต่คราวนี้เอาล่ะ ถ้ามัน ถึงเวลาหรือถึงกรณีที่ต้อง เอ่อมีปัญหาแล้วก็ คำวินิจฉัยเกี่ยวกับขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนะครับ มันก็อาจจะยังมีประเด็นหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราคงจะนำประเด็นบางส่วนมาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีประเด็นอื่นที่ ยกไว้พูดคุยในตอนต่อๆไปนะครับ ปัญหาประเด็นแรกคือว่าถ้าสมมติว่ามันมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ แล้ว ไม่มีคู่ความหรือคู่พิพาทฝ่ายไหนเนี่ย ที่เขาโต้แย้งคัดค้าน อำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการเลย อันนี้ก็คงไม่มีปัญหาถูกไหมครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็คงจะพอถือได้ว่านะครับว่าคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย น่าจะมีอำนาจในการที่จะวินิจฉัยชี้ขาด คดีหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้าคู่พิพาทเขามองหรือเล็งเห็นว่า ปัญหาหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่อยู่ในกรอบหรือขอบหน้าของคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย ก็ควรจะต้องมีการโต้แย้งคัดค้านไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่มีการโต้แย้งคัดค้านโดยผู้พิพาทไว้ในประเด็นปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็คงจะพอ สันนิษฐานหรือถือได้ในเบื้องต้นนะครับว่า ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็สิ่งที่มันอนุมานตามมาก็คือว่าคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย ก็น่าจะ มีอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทที่เกิดขึ้น แต่คราวนี้มันอาจจะมี ประเด็นเกิดขึ้นได้ครับว่า ตัวคู่พิพาทเองเนี่ย อาจจะไม่มีใครโต้แย้งหรือคัดค้าน ขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการ ว่าจะมีหรือไม่มีอำนาจในการชี้ขาดข้อพิพาทที่เกิดขึ้น แต่ตัวคณะอนุญาโตตุลาการเองนะครับ ก็อาจจะ มองหรือเล็งเห็นได้ว่าเอ๊ะมันอาจจะมีปัญหาบาง จุดหรือบางลักษณะเนี่ย ที่มันก้ำกึ่งหรือว่ามีความ เสี่ยงหรือความเป็นไปได้ว่าในประเด็นหรือเรื่องเหล่านั้นเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่เกินกรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการที่จะวินิจฉัยชี้ขาด ไปได้นะครับแม้ว่าตัวคู่พิพาทเนี่ย อาจจะไม่ได้มีการโต้แย้งคัดค้านโดยตรงนะครับ ในกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่คณะอนุญาโตตุลาการอาจจะทำได้ก็คือว่า อาจจะขอให้คู่พิพาทเนี่ย รับรองหรือว่ายืนยัน กรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่คณะอนุญาโตตุลาการเองมองว่ามันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนอยู่นะครับเพื่อที่ทำให้เป็นการแน่นอนแล้วก็ชัดเจนขึ้นว่าในเรื่องเหล่านี้ คณะอนุญาโตตุลาการมีอำนาจที่จะวินิจฉัยชี้ขาดนะครับ แต่ผลของการให้รับรอง หรือว่ายืนยันตรงนี้นะครับมันอาจจะมีผลที่มันตามมาประการหนึ่งก็คือว่า สมมุติว่าเรื่องนั้นจริงๆแล้วเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีอาจจะอยู่นอก กรอบหรือขอบเขตอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการ มาแต่ต้นก็ได้ถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่พิพาทเขารับรองหรือว่ายืนยันนะครับ ผลที่มันจะตามมาก็คือว่า ตัวคำรับรองหรือคำยืนยันของคู่พิพาทที่ให้แก่คณะอนุญาโตตุลาการตรงนี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนเป็นการ แก้ไขเพิ่มเติมข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่จะทำให้คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยมีอำนาจที่จะวินิจฉัยชี้ขาดในปัญหาเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งผลที่ตามมาเมื่อรับรองยืนยันแล้วนะครับก็คงจะไม่น่าเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดมีปัญหาในชั้นของการขอเพิกถอนคำชี้ขาดหรือว่าการปฏิเสธการบังคับตามคำชี้ขาดนะครับซึ่งปกติการรับรองหรือยืนยันในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะทำได้โดยการที่ เขียนหรือกำหนดไว้ในรายงานกระบวนพิจารณาของคณะอนุญาโตตุลาการเพื่อให้เป็นหลักฐานที่ รับรองแล้วก็ยืนยันกันอย่าง แน่นอนแล้วก็ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แต่คราวนี้ แม้ว่ามันจะไม่มีปัญหาที่คู่ความก็โต้แย้งนะครับ ในเรื่องกรอบของอำนาจก็อาจจะไม่มีประเด็นที่ ไม่ชัดเจนอย่างที่ว่านะครับ แต่คณะอนุญาโตตุลาการก็ยังอาจจะต้องดูมากไปกว่านั้นนะครับเพราะว่า ในเรื่องของ กรอบหรือขอบอำนาจที่ คู่พิพาทก็จะตกลง ให้คณะอนุญาโตตุลาการมีอำนาจชี้ขาดตามสัญญานะครับ หรือตามข้อตกลงที่ว่าเนี่ย เราอาจจะเป็นกรณีที่เรียกได้ว่าเป็น subjective arbitrability นะครับก็คือว่าความสามารถที่จะระงับข้อพิพาทนั้นด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการตามที่ คู่พิพาทก็อาจจะตกลงกันเป็นเรื่องๆไปถูกไหมฮะ แต่มันอาจจะมีอีกมิติหนึ่ง หรืออีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เรียกเป็น objective arbitrability ก็คือว่า ความสามารถในการที่จะระงับข้อพิพาทนั้นๆด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการ ในเชิงภาวะวิสัยนะครับ พูดง่ายคือว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับความตกลงของคู่ความละ แต่ว่าการที่จะระงับข้อพิพาทเรื่องนั้น ด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการได้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ข้อกฎหมายละนะครับว่า กฎหมายที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติต่างๆหรือกฎหมายของประเทศต่างๆเนี่ย มีการกำหนด จำกัดหรือห้ามไว้หรือไม่นะครับว่าสำหรับข้อพิพาท ในบางลักษณะหรือบางประเภทหรือบางเรื่องเนี่ย อาจจะไม่เปิดช่องให้สามารถที่จะนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้เพราะฉะนั้นในปัญหาที่เป็น ลักษณะที่เราเรียกว่า objective arbitrability ตรงนี้นะครับก็คือว่าความสามารถที่จะระงับข้อพิพาท ด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการในเชิงภาวะวิสัยที่นอกเหนือจากความตกลงของคู่พิพาทเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่คณะอนุญาโตตุลาการเองก็อาจจะต้อง สำรวจแล้วก็พิจารณาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ตัวคณะอนุญาโตตุลาการก็มีความ รับผิดชอบมีหน้าที่ถูกไหมครับที่จะทำคำชี้ขาดดำเนินกระบวนพิจารณาที่มันจะทำให้มีมีผลผูกพันตามกฎหมาย เพราะฉะนั้น ปัญหาว่าไอ้ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีข้อจำกัดของกฎหมาย ที่จะไม่สามารถนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้หรือไม่เนี่ย ก็ควรจะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่คณะอนุญาโตตุลาการต้องคำนึงถึง เพราะว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มีกฎหมายห้ามหรือจำกัดไว้นะครับ แม้ว่าข้อสัญญาจะไม่ได้ระบุหรือพูดถึงไว้เนี่ย แต่มันก็มีผลโดยตรงที่จะทำให้ตัวคณะอนุญาโตตุลาการเองเนี่ย ไม่มีอำนาจ ในการที่จะไปวินิจฉัยชี้ขาดในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับที่มีกฎหมายวางกรอบหรือข้อจำกัดไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ <coughs> ถ้าเกิดกรณีกรณีที่คู่ความหรือคู่พิพาทเขาโต้แย้งคัดค้าน กรอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการอย่างชัดแจ้งนะครับหรือแม้กระทั่ง แสดงเจตนาชัดแจ้งที่จะปฏิเสธ ไม่เข้าร่วมกระบวนพิจารณาของคณะอนุญาโตตุลาการ อันนี้คงจะเป็นประเด็นปัญหาที่ คณะอนุญาโตตุลาการเองก็ต้องให้ความ สนใจ แล้วก็พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษถูกไหมครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาโต้แย้งคัดค้านโดยตรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดูจากข้อเท็จจริงดูจากข้อกฎหมายดูจากสัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่คณะอนุญาโตตุลาการก็ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวังแล้วก็ด้วยความรอบคอบแล้วครับว่า สุดท้ายเนี่ย ตนเองจะมีอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทเรื่องนั้นหรือไม่นะครับ แต่ว่าเมื่อถึงตอนที่มีการ ต้องวินิจฉัยชี้ขาดเองนะครับ ในประเด็นปัญหาตรงนี้ก็คงจะต้องเรียนไว้ในเบื้องต้นนะครับว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่อาจจะเรียกว่าไฮบริดหรือว่าซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแม้ว่า ตัว กระบวนการอนุญาโตตุลาการเกิดจากข้อสัญญาที่ตกลงกันนะครับแต่ในการพิจารณาเรื่องของกรอบหรือขอบอำนาจเนี่ยมันต้อง พิจารณาอย่างผสมผสานกันระหว่างข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการฝ่ายหนึ่งนะครับกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพระบัญญัติอนุญาโตตุลาการของประเทศหรือสถานที่ที่มีการทำคำชี้ขาดนะครับ ต้อง พิจารณาปัญหาเนี่ยประกอบกันทั้งสองส่วนนะครับทั้งในส่วนของข้อสัญญาก็ดีหรือว่าข้อกฎหมายก็ดีเพื่อที่จะสุดท้ายเนี่ยนำไปสู่การ วินิจฉัยชี้ขาดในปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับว่า คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยจะมีอำนาจ ที่จะวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทในเรื่องนั้นหรือไม่ หรือจะมีมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะมีเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ สลับซับไม่ได้ตรงไปตรงมาซะทีเดียวนะครับ สุดท้ายประการหนึ่งก็คือว่า ใน การโต้แย้งคัดค้านเรื่องกรอบและขอบอำนาจของอนุญาโตตุลาการนะครับ ปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในทางปฏิบัติประการหนึ่งก็คือว่า มันอาจจะเป็น แท็กติกนะครับ ของคู่พิพาท ฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่จะใช้ข้อโต้แย้งเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะถ่วง กระบวนพิจารณาของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับให้ ล่าช้าให้เนิ่นนานไปเพราะมีประเด็นปัญหาที่ต้อง พิจารณาหรือวินิจฉัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย อาจจะเป็นช่องทางในการที่จะพยายามนำข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ย เข้าไปสู่กระบวนพิจารณาของศาลนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อต้องเข้าไปสู่กระบวนพิจารณาของศาลเนี่ยทั้งความ ยุ่งยากความซับซ้อนค่าใช้จ่ายรวมถึงระยะเวลาที่จะเกิดขึ้น ไม่นับถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อกระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการที่ค้างอยู่ด้วยนะครับ อาจจะทำให้มีความยุ่งยากแล้วก็เนิ่นนานออกไปด้วยนะครับ แต่ความยากมันอยู่ตรงที่ว่า หลายครั้งเนี่ย มันก็แบ่งแยกยากนะครับว่าอันไหนเนี่ยเป็นการโต้แย้งคัดค้านเรื่องของอำนาจ เพื่อที่จะเป็นเขาเรียก dilatory tactic ก็คือว่าเพื่อที่จะถ่วงกระบวนพิจารณาของคณะอนุญาโตตุลาการหรือว่ากรณีไหน ที่มี มูลเหตุที่ทำให้เชื่อถืออย่างสุจริตใจได้จริงๆว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันก็คงต้องใช้ความระมัดระวังทั้ง สองส่วนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้ใช้วิธีการนี้ในการถ่วงกระบวนพิจารณาอยู่บ่อยๆหรือเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนพิจารณามัน เนิ่นนานและก็ล่าช้าไปโดยไม่จำเป็น แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเขามี มูลเหตุที่ทำให้เชื่อโดยสุจริตใจจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องที่คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย ก็ต้อง พิจารณาด้วยความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะครับ ก็อันนี้เป็น ข้อความคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับความสำคัญของปัญหาเรื่องกรอบหรือขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการในการวินิจฉัยชี้ขาดนะครับซึ่งอย่างที่เราคุยกันความสำคัญก็มีตั้งแต่มันเป็นเหตุในการที่อาจจะทำให้ เพิกถอนหรือว่าปฏิเสธการบังคับตามคำชี้ขาดได้ถูกไหมฮะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องพิจารณาประกอบกับข้อสัญญาเพราะว่าข้อสัญญาเองก็อาจจะพยายามป้องกันปัญหานี้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงความสัมพันธ์กับมาตราสิบสี่ที่การพิจารณาของศาลแต่อาจจะมีกรอบที่ ทับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันอยู่นะครับรวมถึงข้อพิจารณาต่างๆในการที่จะต้องคิดว่าเวลาที่เราเจอหรือเผชิญกับปัญหานี้เนี่ยมันมีข้อพิจารณาในแต่ละสถานการณ์อย่างไรบ้างนะครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับเบื้องต้นในปัญหาเนี่ยนะครับเรื่องความสำคัญของ กรอบขอบอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับในตอนหน้าเราคงจะมีปัญหาที่สัมพันธ์และก็เชื่อมโยงกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอกันอีกนะครับอย่าลืมเช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดติดตามหรือ subscribe ไว้นะครับเพื่อที่ว่าท่านจะได้รับแจ้งอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับอย่าลืมพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับซึ่งเราคงจะพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการมานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ